นี่เป็นอาการปลามากกว่านะผม โอ้โหมาแล้ว อืมอ่า โอ้โห อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนักหนัก โอ้โหกระโดดออก จับ มัน น้าหน้าเลย สวัสดีครับพี่ๆนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ได้อยู่กับ Manyou Fishing อีกแล้วนะครับผมโอ้วันนี้ก็ สายแล้วครับแดดแยงตาแล้วนะครับผมตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะครับผมกว่าที่ผมจะได้ออกมาตกปลานะครับผม และแล้ววันนี้เราก็ได้อยู่กันที่หมายตกปลา แม่น้ำชีอีกเช่นเคยนะครับผมนี้แม่น้ำชีผม บรรยากาศอาจจะเปลี่ยนไปนะผมเพราะช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะผม ก็จะไม่มีได้มีต้นไม้ขึ้นรกเหมือนแต่ก่อนนะเพราะว่า น้ำเพิ่งขึ้น ไปเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะเป็นขึ้น มาท่วม ข้างหลังหมดเลยนะผมก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลงนะผมลงแบบลงแบบอย่างเร็วครับผม ลงแบบเร็วมากเลยแต่ก่อนจะลงช้าๆโขดหินแถวๆนี้ยัง ถ้าน้ำมันไหลโขดหินแถวนี้ยังจะท่วมอยู่นะผม แต่ว่าตอนนี้เหมือนประตูน้ำเขาปล่อยน้ำแรงนะผมก็ ลงไปเยอะนะผม ก็จะมีร่องรอยของนานาเขามาตกปลากดตก ปลากันนะผมในเขตนี้นะผม ก็ช่วงนี้น้ำก็ยังไหลแรงอยู่ครับสำหรับรอบนอกนะฝั่งทางนู้นนะผม เส้นกระแสน้ำนะผม ถ้าผมตกชิงหลิวก็จะมาเล่นที่หมายตรงนี้นะผมเป็น จุดที่ อ่า น้ำจะนิ่งหน่อยเบาหน่อยแต่ก็ยังไหลยังเดินอยู่แต่จะเสียอย่างเดียวคือจะมีพวกเป็น สวะนะผมเป็นเศษกิ่งไม้ที่น้ำมันพัดเข้ามามันก็วนเข้ามาติด แอ่งอยู่ตรงนี้นะผมเป็น จุดพักน้ำนะผม ก็ มาดูกันว่าผมจะได้ปลาให้นานาได้ ดูกันไหมครับแล้วก็ จะได้มีอาการตุ้นแน่นะดูกันหรือเปล่าว่าผมไปมา หลายอาทิตย์แล้วที่ได้ปลานะผมแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าปลาช่วงนี้อากาศเย็นมันกินยากนะจะมากินดีช่วง เย็นๆนะผมก็ไม่ได้ถ่ายละช่วง อย่างนี้ก็จะแบบ กินห่างๆตัวหน่อยไม่ค่อยแบบ มีอาการสักเท่าไหร่ก็ไปบ้านนนกอยมาไปบ่อสันมา อะไรประมาณนี้ก็กินนะผมมีตัวได้ตัวที่ผมโพสต์ลงในเพจนะผมก็มีปลาได้ปลานะผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้คลิปทุ่นเพราะว่า ปลามันกินห่างมากนะแต่ก็มารอดูว่าหมายชีหมายนี้ครับผมจะกินดีหรือเปล่าเพราะว่า ผมดูจากใน Facebook ในกลุ่มแล้วว่ามีนะเข้ามาตกปลาแต่ว่าเป็นตกสายยาวหรอกตกพวกสายยาวตกตะกร้อหน้าดินเขาก็ได้ปลาเพี้ยได้ปลาพรมได้ปลาขาวเกกันเยอะนะผมก็เลยอยากที่จะมาลงชีนะผมว่า เอาหลักๆเลยก็คือวันนี้มันไม่มีบ่อเปิดนะผมวันจันทร์นะผม โอเคครับพูดมากเสียเวลาโอ้ เดี๋ยวผมไปประกอบของแล้วจะตกปลาให้นะได้รับชมกันเลยผมอยากลงคลิปนี้มากเลยครับโอเคครับ ไปเลย เอาผมก็เพิ่งจะลงเบ็ดได้สามไม้ครับผมมาแล้วครับตัวแรกครับผมยังไม่เห็นว่าปลาอะไรนะผม โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ไม่คิดว่าจะได้ปลานะผมอันนี้เป็นคันระยะ สามจุดเก้า นะผมโอ้ยอะไรวะ เอาแล้วแล้วลุ้นช่วยกันครับผมมีโนเซฟเลยนะยังไม่เห็นนะว่าปลาอะไร อันนี้ก็คือ ไม้ที่สามของ อาการอาการครั้งแรกเลย อะไรวะ ปลาผึ่งหรือเปล่า อย่าเล่นอย่าเล่นปลาผึ่ง เอ้ยปลาเพี้ยใหญ่โอ้ยปลาเพี้ยใหญ่ปลาเพี้ยใหญ่โอ้ยไม้แรกเต็มโอ้ยตัวแรกเลยเชี่ย โอ้ยโอ้ยมาแล้วอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อนี่ดีดี ดีใจดีใจ โอ้ย ค่อยๆลวกกัน มาแล้วครับนี่หมายชี้ครับผม มาลงนะผมไม้ที่สามนะผมมาเลยอาการตัวแรก มาเลยครับผมครับมาดูก่อนว่าปลาอะไรงัดไม่ขึ้นเลยครับผม ขออย่างเดียวอย่าเกี่ยวหิน ขออย่างเดียวอย่าเกี่ยวหินปลาอะไร ปลาโอ้โหงัดไม่ขึ้นเลยครับผม นี่ โอ้โห action คันครับ งัดไม่ขึ้นเลยครับมาดูกันว่าปลาอะไร ดูกันครับว่าปลาอะไร โอ้โหปลาเพี้ยใหญ่ปลาเพี้ยใหญ่โอ้โห ปลาเพี้ยใหญ่ โอ้โหคันระยะ สามจุดเก้า ครับกับไม้ชี้นะผม นี่ปลาเพี้ยใหญ่ โอ้ยปลากาใหญ่ครับปลากาใหญ่โอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมขออนุญาตตักปลาผม โอ้โห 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 เอ้ยโอ้ยไม่ได้อาการขึ้นนะผมเพราะว่าเพิ่งลงไปเลย ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ผมขึ้นสายเมนใหม่นะตอนนี้สิบโมงห้านาทีนะผม โอ้โหไซส์นี้ พี่เอ้ยบอกเลย โอ้โห ปลาเพี้ยครับผมโอ้โหไม่คิดเลยครับผม โอ้โหดีใจมาก โอ้ยอย่าเป็นแบบตัวแรกแล้วเงียบนะ โอ้โหนี่ปลาเพี้ยครับผมนี่หรือว่าปลากาดำนะครับผมแต่ว่าผมเรียกปลาเพี้ยนะครับโอ้โหยางแกม ที่สุดที่สุด ที่สุด ไปครับผมแล้วผมจะถ่ายคลิปให้นะดูต่อไปครับ โอ้ย ผมยังโอ้ไม่น่าทอยเหยื่อเลย ไม่น่าทอยเหยื่อเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็ลองทอยเหยื่อดูโอ้โหตัวนี้ตัวเล็ก โอ้ตาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่ทอยเหยื่อลงละผมจะไม่ทอยเหยื่อ เหยื่อลงละ เฮ้ยอะไรครับวันนี้ โอ้โห เฮ้ย บ้าไปแล้วตัวเล็กกว่าเดิมแต่ ก็ปลาเพี้ยเหมือนเดิมโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจะตั้งกล้องก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเผื่อลงไปอีกเดี๋ยวมันจะไม่กินนะครับ ต้องถ่ายคลิปก่อนโอ้ตาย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 ผม ไม่คิดว่ามันจะกินจัดขนาดนี้ ปลาเพี้ยแต้มที่สองนะผม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดแต้มก่อนกดกดกดแต้มก่อนโอ้ อะไรวะเนี่ยโอเคครับเดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมีการอยู่ผมแนะนำนะผมวันนี้ก็เล่นคันระยะ สามจุดเก้า นะผมนี่ คันระยะ สามจุดเก้า แล้วก็ตกแบบ balance นะผม ผมไม่แน่ใจว่าผมตั้งเท่าไหร่นะตอนที่ผมตั้งผมมันใส่ตะกั่วแล้วผมก็ตั้งเห็นว่าทุ่นมันลอยก็เอาเลยประมาณสี่ข้อนะผมสี่ สี่ข้อนะผมไม่ไม่ถึงห้าข้อนะผม ก็ตั้ง balance ห้าข้อนะผมทุ่นที่ใช้วันนี้นะผม ของดรโก้นะผมตอนนี้เป็นดอกเบอร์สิบสี่นะผมขนนกสิบสี่เซนครับผมประมาณ ห้าจุดห้า มิลนะผมเป็นดอกใหญ่นะ วันนี้มานะผม น้ำลึกมากอันนี้คันระยะ สามจุดเก้า น้ำประมาณสามเมตรนะผม สาม สามเมตรกว่าครับผม สามเมตรกว่าเลยเพราะว่าเหลือโอ้ยน่าจะสามเมตรเก้าเลยแหละเพราะว่าชิ่งก็ยางเนาะ นี่เป็นอาการปลามากกว่านะผม โอ้โหมาแล้วเออไม่ต้องไปปรับกล้องครับโอ้โหนี่พอได้ เป็นได้ปลาขาวนะผมเออปลาขาวเก๋ก็ยังดี เฮ้ยมีการนะผม นี่ปลาขาวเก๋นะผม ใส่งามๆครับ มา แต้มที่สามครับผมวันนี้ ดีกินดีถือว่ากินดีครับผม อืม มาเล่นชีผม ไม่เจอหมายปลากินดีๆนี้นะ แล้วแต่วันนะผม หมายธรรมชาติเราเดา ใจมันยากบางทีมาเจอช่วงที่ปลาเข้าจัดก็คือกินจัด ช่วงไหนไม่กินก็คือไม่กินเลยนะผม ธรรมชาตินี้ ยากกว่าบ่อหน่อย ทุ่นเรากลับมาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเดินซ้ายเดี๋ยวเดินขวานะผมเรากะอาการยากครับผม อืมอืมต่อครับต่อครับ การคุมหน้าดินคุมทุ่น ไหมแบบนี้นี่ยากครับผม โอ้โหถอนโอ้หลุด โอ้ย ไม่ได้ตั้งทุ่นง่ายๆนะ โอ้โห ใส่ต้องนวดนิ่งเลยครับ มันก็ปนๆกันไปนะผม อืม อ่า ถึงกล้องจะเบลอแต่ไม่เป็นไรครับผม เพราะปลาชัดเจนครับ อุ้ย ดีใจดีเลย เอ้ยเอ้ยปลาอะไรโอ้โหหลุด ตีโดนกระชังหลุดปลาเพี้ยครับผมเห็นตัวแล้วโอ้โหนี่ตกเล่นตกหัวไปเลยนี่
อุ้ย ปี ไปจิบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหนักหนัก อ้ายมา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 ตัวนี้ขอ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  ตัวนี้ผมขอ โอ้ยโอ้โหกระโดดออก กระโดดออกเฉยเลยอะไรวะ เอ้ยเอ้าโดดออกอีกแล้ว โอ้โดดออกอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงัดไม่ขึ้นเอาไหมเอาไหมโอ้ยอะไรวะเนี่ย จะได้ปลาไหมเนี่ย เอ้ยโอ้โหกระโดดออกอีกผ่านสองรอบ ได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ยแต้มที่สามเว้ย ครับผมแต้มสามครับผมโอ้ย ใจจะขาด นี่ไม่ยอมเปลี่ยนทุเปลี่ยนร่มเลย เลยนะผมนี่แต้มสามครับผม ไม่ยอมเปลี่ยนทางร่มนะผมใจจะขาดครับผม อยากได้มากเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับ ร่มใหม่ก่อนร้อนแล้วครับผมตอนนี้ โอ้ยมาแล้วเพีย โอ้โห อืม เฮ้ย อ้าว มีเห็นการทุ่มไหมล่ะโอ้โหปลาพรมครับบันนี้ปลาพรมครับ อืม สวยเลยกินกลางอากาศเลยไม่รู้เห็นการทุ่นหรือเปล่า อืมแต้มที่เท่าไหร่ สวยเลย อืมนี่แล้วบ่ อืมมาครับผม ปลาบ่นี่ ปลาหรือไม่อู้นวลจันทร์ปลานี่ อู้ ยังเนาะ โอ้ยอะไรกันนี่ แม่มึงอะไรกู โอ้ย โอ้ นวลจันทร์ครับ นวลจันทร์ครับ ไม่ใช่เล่นๆเด้อชี นี่ โอ้โหเจ้าพ่อแห่งการกดเลยครับผม เจ้าพ่อแรงกดเลยครับผม โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆเด้อชีเด้อมือนี้เด้อ นวลจันทร์ครับ โอ้โห เจ้าพ่อแรงกดเลยครับนวลจันทร์ครับ โอ้โห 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 ว้าว เอ้ย no save นะผมเหมือนเดิมครับ เจ้าพ่อแรงกดเลยนวลจันทร์ โอ้เต็มปากบนเลยจ้า แต้มที่ห้าครับผม แต้มที่ หกดิ โอ้โห นวลจันทร์ไซโลครับ เยี่ยมจริงๆ โอ้โห นวลจันทร์ครับ คืออย่างนี้แล้วกัน น่าน่าได้ไงล่ะ เออแรงมันดีจริงๆครับผมนวลจันทร์ครับ สุดๆขาดแต่ปะขาดแต่ยีโซกับอันสวายละ เฮ้ย บ้าไปแล้ว สุด ส่งผลงานนะผมหมายตกปลาแม่น้ำชีนะผม ก่อนจะมืดนะผมวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้นาดูนะเพราะว่าแดดมันลงหน้าผมนี่ มาดูผลงานกันครับวันนี้ โอ้ยโอ้โห
ก็ได้หลายแท้น้อ
หมายชีครับหมายชีครับ นักล่าของดำครับวันนี้นี่ ได้ปลา เพี้ยสามตัวครับผม แล้วก็ปลานนจันทร์ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นพวก ปลากำมังนะผมอาจจะได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าสำหรับหมายชีนะผมผมว่าวันนี้ถือว่ากินจัดนะผม พอช่วงบ่ายมาก็เงียบนะผมตามสเต็ปนะ นี่ครับผมก็มีให้คลิปให้นานาได้ชมบ้างเล็กน้อยก็ถือว่าโชคดีครับวันนี้ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Manyou Fishing นะครับแล้วก็เพจ Manyou Fishing ด้วยนะครับขอบคุณครับ